สวัสดีครับพี่น้องปองปายมื้อนี้กะอยู่กับบ่าวเลอีกเช่นเคยมื้อนี้บ่ได้ขี่รถสองกกให้เบิ่งมื้อนี้สีมากินลาบก้อยซอยขมให้เบิ่งครับพี่น้อง อีกเช่นเคย โอ้ข้าวเหนียวฮ้อนโอ้โห โอ้โห โอ้โหข้าวเหนียวฮ้อนโพด ลวกปากกูแท้ โอ้โหฮ้อนแฮง พี่น้องปากพองแล้วมื้อนี้พี่น้อง โอ้ฮ้อนแฮง โอ้โหดูไอออกแล้วเรา อ่ะพี่น้องมานี่ข้าวไม่ใหญ่แบบเบาเหินครับพี่น้อง Layza Racing เอฟ ซี เบาเหินครับนี่เลยครับพี่น้อง
คนได้แรงเป็นสี่แยก สี่แยกคือว่าช่างเดินเข้าเรื่องเขาละ